สวัสดีครับพี่อู๊ดซูมชะตาศิษย์อาจารย์พบเชียนเพ็งเพชรมาแล้วครับวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ นักษัตริย์เป็นปีกุนเป็นปีสุดท้ายของนักษัตริย์เนาะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะพูดถึง คุณลักษณะของคนเกิดวันเสาร์ปีกุนเนาะเรามาเกริ่นถึงนี่ก่อนฮะว่า คำทำนายนี้เป็นส่วนหนึ่งของลิขิตชีวิตที่ออกมาในแนวทางคำพยากรณ์แบบทั่วๆไปนะครับหากต้องการความชัดเจนในหน้าความเป็นตัวตน ที่แสดงถึงคุณลักษณะเฉพาะตนของคุณในเรื่องของคำว่าวาสนาชีวิตวาสนาคู่ครองวาสนาการงานความเด่นชัดในเรื่องของอาชีพตลอดจนภาพรวมประจำปีของปีจรนะครับแนะนำดูแบบส่วนตัวครับในบางช่วงปีท่านอาจจะเป็นปีที่ เด่นมากเลยเพราะนั้นเราก็จะมีในเรื่องของว่าภาคยกดวงเพิ่มโชคนะครับแต่ว่าถ้าปีไหนมีการทำนายกันแล้วว่าต้องระมัดระวังอุปสรรคแยะนะปีนี้นะก็ออกแนวทางของว่าภาคกันอุปสรรค ในชีวิตแบบประจำปีนะครับสนใจทักทายกันมาครับ ก่อนจะพูดถึงคุณสมบัตินะครับลักษณะพิเศษของคนที่เกิดวันเสาร์ปีกุนนะครับเรามาดูของคนวันเสาร์ทั่วๆไปก่อนนะครับที่คนวันเสาร์ทุกคนต้องเป็นหรือต้องมีนะฮะในสิ่งเหล่านี้นะครับจะมากจะน้อยก็อยู่ที่ตัวเลขอีกตัวหนึ่งกับฤกษ์เกิดนะครับ ถือเป็นคนที่ขี้ระแวงหน้าตาออกแนวเครียดๆบ่อยๆนะครับเป็นคนที่ไว้ใจเชื่อใจคนยากสักหน่อย นะมักจะมีเหตุการณ์นะครับทำให้มีความกังวลและฟุ้งซ่านออกบ่อยๆเป็นคนที่ยึดติดกับคนรักและคู่ครองสูงรวมถึงเข้มงวดจ้ำจี้จ้ำไชกับคู่มากเกินไป นะครับเป็นคนขี้เหงาในบางคนขาดคู่ขาดแฟน ขาดเพื่อนไม่ได้เลยนะครับกรณีที่ขาดคู่เขามักต้องการ เพื่อนมาเป็นคู่หูแทนนะกันความเหงาของเขาอายุช่วงของเขาที่มีปัญหาเรื่องความรักหรือมีแฟนใหม่ๆเข้ามาก็เป็นช่วงอายุย่าง22ย่าง25และก็ย่าง31 31นะครับ มักจะมีแฟนหรือคนรักใหม่ๆเข้ามาเสมอภายใต้นะครับกฎเงื่อนไขกติกาว่าด้วยเบื่อคนเก่านะ ส่วนช่วงอายุ27นะครับจะเป็นช่วงที่เด่นเรื่องงานเด่นช่องทางทำกินแต่มักมีเรื่องฟุ้งซ่านในเรื่องที่ไร้สาระตลอดจนมีเรื่องรับภาระจนบางทีนอนไม่หลับนะครับอายุย่าง30กับ39เป็นปีที่ต้องระวังความพลั้งเผลอรวมถึงความวุ่นวายใจอารมณ์วู่วามนะครับทั้งการงานและความรัก นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูถึงคุณสมบัติพิเศษของคนที่เกิดวันเสาร์ปีกุนกันนะครับ ลักษณะนิสัยคนที่เกิดวันเสาร์ปีกุนถือเป็นคนที่จริงจังนะครับต่องานเป็นพักๆนะจริงจังต่องานเป็นพักๆไม่น่าจริงจังอย่างนี้เนาะ เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะนะฮะถือว่าเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะเพราะงานของเขาเหมาะกับงานที่เขาเรียกว่าเป็นจ็อบๆดีกว่านะครับ เวลาเขามีปัญหาก็ให้เข้าไปหาผู้อาวุโสที่มีความต่างวัยกับเขาจะช่วยคุณได้นะครับหากเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถสูงหากทำงานราชการหรือบริษัทมักจะมีตำแหน่งสูงสูงคือเป็นใหญ่เป็นโตสายงานกันไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นคนที่มีองค์ประกอบในหน้าของคำว่าไม่ค่อยเข้าท่าเนี่ยคนที่เกิดวันเสาร์ปีกุนนะมักจะอยู่ในรูปของคำว่าเกงาน เนาะต้องระมัดระวังนิดนึงคือไม่เอาถ่านเอางี้ดีกว่านะครับ ส่วนถ้าทำธุรกิจส่วนตัวล่ะ บอกได้เลยครับมักไม่ราบรื่นนะฮะแม้งานดำเนินไปดีแต่มักชอบปล่อยตามอารมณ์อยากทำก็ทำอยากปิดก็ปิดอยากเปิดก็เปิดไอ้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับคนวันเสาร์ปีกุนนะครับความรักล่ะ ต่างเพศมักช่วยเหลือนะเวลาคุณมีปัญหาหนักๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีคำว่าเหมือนเทวดาคุ้มครองเลย การสูญเสียอะไรของคุณก็ตามมีสิทธิ์นะครับฟุกใหม่ๆมีความฟุกเข้ามาอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานหรือความรัก ถือเป็นคนที่มีรสนิยมทางเพศที่ค่อนข้างที่จะเนาะผิดกลิ่นไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นในคำจำกัดความของคนเกิดวันเสาร์ปีกุนนะต้องระมัดระวังเรื่องศีลข้อ3ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะโอกาสที่จะเกิด การด้อยค่าทำให้ชีวิตเราเสื่อมได้ มาจากไอ้ศีลข้อ3ถ้าเราผิดบ่อยๆโอกาสที่ทำให้ชีวิตเราเองย่ำแย่ได้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับโดนใจขนาดไหนฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับรวมถึงข้อติชมด้วยนะครับจากใจพี่อู๊ดซูมชะตาแล้วพบกันใหม่กับคลิปดีๆที่มีผลต่อชะตาชีวิต วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ